ครับผมมาแจ้งแจ้งเหตุหน่อยครับ อ๋อผัวเมียทะเลาะวิวาทกันอยู่ที่ห้างโลตัสใหญ่นี่ครับ ครับ อยู่ข้างหน้าเลยครับลานจอดรถตรงข้างหน้าโลตัสนี่แหละครับผัวกับเมียทะเลาะกัน ครับให้ให้ใครตรวจมาดูให้หน่อยครับ
หนึ่งวัคซีนตรวจสอบด้วยเหตุสามีภรรยาทะเลาะวิวาท หน้าห้างโลตัส บริเวณลานจอดรถ เกตหนึ่งสาววัคซีนตรวจสอบสิบสามสอง
สาขาทราบแล้วครับเริ่มจับเวลาครับผม สายฟ้ามาถึงแล้วนะครับ
ตบหน้าอย่าหัด ไม่รู้
เหตุสักครู่นะครับเป็นการทดสอบเข้าเหตุของผู้บังคับบัญชานะครับ นะครับทดสอบว่ามี สามีภรรยาทะเลาะกัน เราก็ใช้เวลาสองนาที สิบสองวินาทีนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่